โกดี้ติด GPS เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมออกเที่ยว ทำอะไรไม่ทันเขาเลย ไปก่อนเลย เดี๋ยวไปตาม ออกมาเร็ว วันนี้ก็ฝนตกแล้วค่ะ หิมะไม่ตกแล้ว อากาศเริ่มอุ่นขึ้น โกดี้ก็ออกจากบ้านไป แต่เช้า วันนี้ไม่ได้มีเพื่อนมาตามนะคะ แต่เขาออกไปก่อนเลย หิมะก็เริ่มละลาย เวลาเดินต้องระวัง เพราะมันจะหยดใส่หัวเราได้ ตรงนี้ลืมเอาน้ำออกค่ะ มันก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ใน ฝักบัวรดน้ำ เดี๋ยวออกไปตามหาโกดี้ค่ะ ว่าเราจะเจอเขาที่ไหนกันนะคะ เราจะใช้ GPS ค่ะ วันนี้ออกไปตามโกดี้ไม่ทันเลยค่ะ เขากลับเข้าบ้านเองก่อน อาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกนะคะ เดี๋ยวเราเอาอาหารไปให้เขากินเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ กลับถึงบ้านแล้ว กินอาหารอยู่เลย วันนี้กินรสอะไรเนี่ย จะเป็นเยลลี่ใช่ไหม อาหารนี่2ถ้วย 3ถ้วยนะคะ เลือกกินกันไปเลย เดี๋ยวปล่อยให้โกดี้กินอาหารอร่อยๆ เนี่ยตัวเปียกหมดเลย ฝนตกใช่ไหมโกดี้ กินให้อร่อยนะ แล้วเดี๋ยวไปพักผ่อน ร่องรอย เปียกอยู่เลย ใช่ไหมโกดี้ อิ่มแล้ว แล้วจะไปไหนต่อ จะไปนอนไหนวันนี้ นะ จับหน่อย โอ้โห เปียก ไปนอนไหนอะ เนี่ยค่ะ ของเล่นของโปรดของเขาอะลูกบอล ก็จะวางไว้ให้ ตอนคืนเขาก็จะมาเขี่ยเล่นเอง ขึ้นที่นอนเรียบร้อย นั่งสูงมอง ออกไปนอกหน้าต่างสบายๆ ตอนนี้ก็กลับมานอนที่แท่นของตัวเองนะคะ ดูเท้า อ๋อ เปียกเลอะเทอะไปหมดเลย เอาเลียไป ก็ถ้าไปเช็ดให้เขาเขาก็ไม่ชอบ ร้อง อร่อยไหมอ่ะ ดูนะ เลอะไปหมด เปียก เปียกใช่ไหม เปียก ไหนดู นอนให้มีความสุขนะคุณดีนะ ผ่านไป10นาทีกลับมาดูอีกทีเขายังนอนอยู่ท่าเดิมนะคะ ท่านี้ท่าทางจะสบายจริงๆ <laughs> ผึ่งพุงอิ่มแล้วก็ สบาย อย่ากวน <laughs> ไฟแยงตาไหม โกดี้ก็หลับไปแล้วค่ะทุกท่าน สบาย อิ่ม เปียกฝน แล้วก็หลับ ฝันดี ฝันดี โกดี้ นอนไป นอนไป สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ